เพิ่งตำเหรอ
อืม
ว้าว
ตำกุ้ง คุณคุณแม่ค้าน้อยหน่อยแม่ค้า แม่ค้าคอย เอาเดี๋ยวป้าให้ตามลูกแป๊บหนึ่ง
อาคาส
อืมเอ็นแต่ว่าป้าต้องตามไง เดี๋ยวป้าล่ะ
อยู่ไกลๆ
โอ้ยคนหานี่เว้ย
ตำได้เลย
กวนกันเว้ย
ไม่ตำนะ แล้วมันมีน้ำแข็งด้วยอ่ะไอตัวนี้มันติดน้ำแข็งเหรอ
ไม่คั่วหน่อยไม่คั่วหน่อย พอแล้วล่ะ
ฮะ
พอแล้วแล้วป้าสิกินบ่ได้
โอเค
เดี๋ยวเพิ่งเฮ็ดมันสิเข้าตาวะ
ฮ่าฮ่า
เอ๊ะมา นั่น
What?
เก็บมา
No no
no no no เก็บมาลูกเออ
โอ้
นับไปอีกนับไปไกลๆป่ะนับไปไกลๆ
ไม่หนูถึงเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจับให้หนู
โอ้ยส่งเข้าตาเนอะเหอะ
เฮ้ยน่า
อย่าซองอย่าซองมันมาเซ็ตเองลูก
น่ากลิ่นมาก
หึ
ถ้าเกิดถ้าเกิดป้าเกิดอยากใส่อะไรเดี๋ยวหนูใส่ให้
โอ้ย
โอเคปะ
เดี๋ยวป้าใส่เองไงวะ
ไอ้ตั้ม อันนี้วางไว้ตรงไหน
หึ ไงมาส่องป้าจะพริกกระเด็นใส่ตาได้ลูก
พวกมันมีเม็ดด้วยเหรอ
โอ้มันไม่เหลือนะพริก แม่ค้าหน่อย
ชิปะแรง
หึ
บดเลย
ใส่อัน ลงไป
อะไร มะเขือเทศ
มะเขือเทศ เนียนเนียนเนียน
เนียนเนียนมันจะอร่อย มะนาวมะนาว
ปรุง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 
เอาปรุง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 
ปลาร้า
ปลา
เบิดขวดพอดี
อย่าบีบให้หมด
เบิดพอดีมันเหลือหน่อยนึง
โอ้ยน้อยนึงทำไมมันเยอะมาก เยอะมากป้าก่อนจะกินได้เหรอ
ว้ายกินได้สิ
จริงอันนี้อะไร
ตลาดปี๊บ
น้ำตาลแล้วรสชาติเป็นไง
ก็หวานตัว
หวานมากเลย หมดขึ้นแล้ว
หมดขึ้นแล้วน้ำตาลหวานเกิดได้ป้าจะต้องเอาไปใส่ตู้เย็นไว้
ใช่แล้วพี่น้อง
โอ้ป้ามองไม่เห็นนะนี่
เอาป้าป้าใส่แว่นนะ
เหรอ
ถอดแว่นก็เห็นแล้ว
อืม
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
อ่ะปลาร้าละ
มันกลิ่นหอมมาปลาร้า
เลย
ใช่เราไม่ เราไม่ว่างจริงๆอะไรอะไรอะไรว่างอะไรอะไร มาก่อนกลางเลย
อืม
เดี๋ยว
ได้
ก็ เอายังไม่พอเหรอ
เอาก็เอามาใส่เผื่อมันไม่พอตัว
ยังไม่พออีกโอเค ต่อไปยังไม่ตำ
<laughs> ป่าเช็ดแห้ง สั่งคนกวนได้ยังนี่
ขอดมได้ปะ
มาแล้วค่ะ
ขอดมได้เปล่า
ดมได้อย่ามาดมใกล้เกิน
อย่าเพิ่งตามขอดมก่อนขอดมก่อน
อย่าดมใกล้ปานนั้นโอ้ย
เดี๋ยวมันกระเด็นนะไหนดูสิคุณใส่อะไรแล้วยัง
กลิ่นหอมมาก
ผงชูรสเรียบร้อย
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็อันมะเขือเทศแล้วก็นี่มะนาว
อืม
อันนี้ด้วย
มะนาว
มะนาวบีบจวด เปรี้ยวเหรอ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันเปรี้ยว
อืม ใส่กุ้งลงไปใช่ไหม
ว้าย ใช่ไป
หนูขยับไปหน่อยเดี๋ยวพริกมันกระเด็นใส่ลูก
ใส่กุ้งลงไปใส่นี่ลงไป ไม่คั่วไก่ที่ได้ไหมเอ้า ยับน้ำปะยับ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 ลงยับ มันต้องสูนเอา
เชียร์อาบน้ำมาละตอนนี้มาละเดี๋ยวบอกว่ามาตั้งกระทะเลยลูกหิวแล้วไหม
อืม
อืมกลิ่นหอมมาก
หอมมากเลยเหรอ
ใช่หอมมาก กลิ่นหอมเหมือนอะไรเหมือนชาไข่มุกอ่ะ
นี่อะไร เหรอ
ใช่กลิ่นหอมเหมือนชาไข่มุก
ชิมกุ้งได้ไหม
โอ้กินแล้วก็กิน อืม
ชิมอีกครั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวกินนี่ก่อน
อะไร ปรุง รสชาติเป็นไงล่ะ
อืม
ทำไม
อร่อยแล้วนะไม่ต้องใส่อะไรแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าย
แซ่บเว้ย อืม
ยืนที่เพิ่น
เผ็ดไหม โอ้ยเดี๋ยวหนูไปเอาจานให้จ้ะ
<laughs> ต้องเอามาพี่ป้าใส่ถาดไปลูกป้าใส่ถาด
ฮะ จานเนี่ย เนี่ย
อืม
แบบนี้นะ โอเคสบายเลย
ตั้งไม่ขั้วหน่อย ไข่เวียดนาม
กินด้วยนะ
ว้ายลงกันเลยลูก
มัน
นี่ถือตาได้ปากคนหนึ่งคนดม
มันกลิ่นเหมือนมะม่วงอ่ะมันมันกลิ่นเหมือนไอเนี่ย
เผ็ดแล้วนะ
อืม
อืมชิม
ไหน
อุ้ย
ก็อร่อย
รสชาติเป็นไง
อร่อยอร่อยเก่งละเก่งเก่งไม่เผ็ดด้วยใช้ได้
รสชาติเป็นไง
อร่อยมากเลยลูก
เผ็ดเปล่า
อืม
ไม่เผ็ดเหรอ
อืม
เผ็ดเปล่า
ไม่เผ็ด
จริงอ่ะ